อ่าสวัสดีนะครับผมวันนี้มาพบกับอานัทบาคาร่าเช่นเคยนะครับผมอาเราจะมาเข้าที่หน้าเว็บเลยนะครับ หน้าเว็บก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็น Hattrick นะครับ Hattrick เจ็ดแปดเก้านะครับผมอ่ามาดูที่หน้าแรกกันเลยครับ หน้าแรกก็มีกีฬา แล้วก็ เกมหลายอย่างนะครับผมมาผมจะไปที่คาสิโนออนไลน์นะครับ ผมจะ มาแทงเสือมังกรให้ทุกคนดูนะครับผมผมจะ ไปที่ค่ายเซ็กซี่บาคาร่านะครับไปที่ค่ายเซ็กซี่บาคาร่านะครับผม เว็บนี้ปลอดภัยแน่นอนนะครับผมอ่าไปที่นี่เลยนะครับ อ่ามีห้องเดียวนะครับผม มีห้องเดียว เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับผมเป็นเป็นภาษาไทยแป๊บนึงก่อนนะครับ อ่าตอนนี้ อ่าครับมาดูกันครับตอนนี้นะครับตอนนี้ผมจะไปที่เสือนะครับ ผมจะไปที่เสือห้าสิบบาทนะครับผมผมจะไปที่เสือนะครับ เพราะว่าผมคาดว่ามันน่าจะตัดนะครับ มันน่าจะตัดเป็นที่เสือนะครับผม อ่ามา ตอนนี้ อ่าขออภัยนะครับ ก็ใครสนใจจะสมัครเว็บนะครับ เว็บนี้ปลอดภัยแน่นอนนะครับผมฝากถอน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ไม่มีโกงนะครับ Hattrick Hattrick นะครับ Hattrick เจ็ดแปดเก้านะครับผมอ่าตอนนี้เราโดนนะครับผมตอนนี้เราโดนนะครับ ตอนนี้เราโดนนะครับผมอ่าผมจะไปที่ แดงร้อยหนึ่งนะครับผมผมจะไปที่แดงร้อยหนึ่งนะครับ มาดูกันนะครับผมอ่านี่ครับ มังกรมันก็แทงง่ายๆนะครับผมไม่ต้องลุ้นอะไรมากนะครับ ก็มาถึง เปิดไพ่ใบเดียวนะครับ มีเสมอ มีเสือมีมังกรนะครับผม ตามนี้นะครับผม อ่าตอนนี้เราได้นะครับอ่าออกแดงนะครับผม ออกแดงนะครับ ออกแดงนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ผมก็ฝาก ติดตามช่องอานัทบาคาร่าด้วยนะครับผม ก็ใครสนใจที่จะอยากเล่นเสือมังกรเว็บเดียวกับ อานัทก็เข้ามาได้เลยนะครับ ก็ไปสมัครทางไลน์กันได้เลยนะครับ ทักไปบอกเขาว่าอานัทบาคาร่าแนะนำมานะครับผม แนะนำมา รับรองว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ไม่มีโกงนะครับผม คอลเซ็นเตอร์คุยแบบกันเองนะครับ อ่า ตอนนี้เราบวกมาอีกแล้วนะครับผม เราบวกมาอีกแล้วนะครับ เราบวกมาอีกแล้วนะครับ อ่า แล้วผมจะไปที่ แดงเหมือนเดิมนะครับผม จะไปที่แดงเหมือนเดิม ขอ ขออภัยครับ ขออภัย ขออภัยนิดนึงครับ ผมจะไปที่แดงเหมือนเดิมนะครับผม ผมคิดว่าแดงมันน่าจะไหลนะครับ แดงน่าจะไหลนะครับ แดงน่าจะไหลนะครับ อ่าสี่อ่าตอนนี้เราโดนครับ ไม่เป็นไรครับผม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะครับ มันจะตัด มันตัดแล้วนะครับผม มันตัดแล้วนะครับ อ่า ตัดอย่างนี้ผมจะไปที่แดงสองร้อยนะครับผม ตอนนี้ผมจะไปที่แดงสองร้อยเลยนะครับ เพราะว่ามันตัด ตัดมาเป็นน้ำเงิน ตาหน้ามันก็ต้องน่าคาดว่า ความคาดว่าของผมน่าจะเป็นแดงนะครับผม น่าจะเป็นมังกรนั่นเองนะครับ มาดูกันครับผม อ่าเดี๋ยวขออนุญาตเปิดเพลงก่อนนะครับผม ขออนุญาตเปิดเพลงแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า เอาตอนนี้ อ่า เราโดนนะครับ ตอนนี้เราโดนนะครับ ตอนนี้เราโดนนะครับผม ไม่เป็นไรนะครับ มันไม่ตัดให้เรานะครับผม อ่า ตอนนี้ผมจะไปที่มังกรเหมือนเดิมนะครับ มังกรสองร้อยนะครับ มังกรสองร้อยนะครับผม ผมจะไปที่มังกรสองร้อยนะครับ ตอนนี้ อ่า มาดูกันนะครับ มาดูกัน น่าจะ อ่า ตอนนี้เราได้นะครับผม อ่า เราได้กลับคืนมานะครับ เราได้กลับคืนมานั่นเองนะครับผม อ่า แล้วผมจะไปที่เสือเลยนะครับ อ่า ผมจะไปที่เสือเลยนะครับ ผมจะไปที่เสือเลยครับ แต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับ แต่ผมก็ใส่ไปร้อยหนึ่งเลยนะครับผม <laughs> เพราะตอนนี้ไม่แน่ใจนะครับ อ่า มาดูกันครับผม มาดูกัน อ่า เราได้จริงๆครับ เราบวกมานะครับผม อ่า เราบวกมานะครับ เป็นหกร้อยนะครับผม แล้วผมจะไปที่มังกรนะครับผม จะไปที่มังกรเหมือนเดิมนะครับ จะใส่ไปที่มังกรนะครับ เพราะว่าเสมอ เสมอออกมาห้าครั้งเองนะครับผม เสมอออกมาห้าครั้งนะครับผม อ่า ตอนนี้ส่วนมากคนจะไปที่มังกรนะครับ คนจะไปมังกร หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม เสมอ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ อ่า มาดูกันนะครับผมว่าจะออกมังกรอย่างที่เขาไปตามกันหรือเปล่า อ๋อ ตอนนี้ออกเสือนะครับผม ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรนะครับผม ไม่เป็นไร อ่า เดี๋ยวตอนนี้ผมจะใส่ไปที่มังกรสองร้อยนะครับผม จะใส่ไปที่มังกรสองร้อยนะครับ โอ้โห คนเปิดไพ่เราก็เอาเรื่องเลยนะครับผม น่ารักใช้ได้เลยนะครับผม อ่าก็ฝากติดตามช่องแล้วก็ใครสนใจที่จะเล่นเว็บเดียวกับผมนะครับ ก็แอดไลน์ไปคุยได้เลยครับอ่าตอนนี้เราสงสัยจะโดนนะครับผม โดนอีกแล้วนะครับ ไม่เป็นไรนะครับผม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะครับ เอาผมจะไปที่มังกรเหมือนเดิมนะครับผม ไปที่มังกรเหมือนเดิมนะครับ ผมว่ามันน่าจะออกตัดได้แล้วนะครับผม น่าจะออกตัดได้แล้วนะครับ ไม่ ผมไม่คิดว่าเสือมันจะไหลนะครับผม เสือไม่น่าจะไหลนะครับ มาช่วยกันลุ้นด้วยนะครับผม อาจจะเป็นตาสุดท้าย อ่า ตอนนี้เราบวกนะครับ เราบวกมาอีกแล้วนะครับผม ตอนนี้เราบวกมาอีกแล้วนะครับ แล้วผมก็จะไปที่แดงนะครับ ไปที่แดงสองร้อยเหมือนเดิมนะครับผม ผมไปที่แดงสองร้อยนะครับ แต่ใจผมมันคิดว่าน่าจะไปน้ำเงินนะครับ แต่ไม่ทันแล้วนะครับ เราใส่ไปแดงแล้วนะครับ แต่ใจผมมันก็น่าจะไปที่น้ำเงินนะครับผม ดูจากการคาดเดาของผมแล้ว แต่ไม่ทันแล้วนะครับ ไม่ทันแล้วผมใส่แดงมาแล้วนะครับผม มาดูกันครับ มาช่วยกันลุ้นครับ อ่า อ้าว โอ้โห เรากินนะครับผม เรากินนะครับ เรากินนะครับ อ่า มาดูกันครับ อ่า ตอนนี้ผมจะโยกไปที่ อ่า ผมจะโยกไปที่น้ำเงินนะครับ น้ำเงินสองร้อยนะครับผม ผมใส่ไปน้ำเงินสองร้อยนะครับ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเพลงก่อนนะครับผม ขออนุญาตเปิดเพลงนะครับ ใครสนใจเพลงแนวแรปก็ไปฟังได้เลยนะครับ อ่า แต่เรามาดูที่เสือมังกรก่อนครับ อ่า ตอนนี้เสมอนะครับผม เสมอนะครับ ไม่เป็นไรนะครับผม ไม่เป็นไร อ่า เราเสีย เราเสียนะครับ อ่า ตอนนี้ผมจะไปแดงนะครับผม อ่า ผมจะไปที่แดงนะครับ จะไปที่แดงสองร้อยเลยนะครับ ไปที่แดงนะครับผม ไปที่แดง อ่า เราเสียครึ่งนะครับผม ก็คือถ้าออกเสมอมาเราจะ เราแทงร้อยหนึ่งเราจะเสียห้าสิบนะครับ ครึ่งต่อครึ่งครับผม อ่า มาดูกันครับ อ่า ตอนนี้เราบวกมาอีกแล้วนะครับผม อ่า เราบวกเป็นแปดร้อยแล้วนะครับ เราบวกเป็นแปดร้อยแล้ว อ่าครับ อ่า ผมว่าจะ ผมว่ายังไงมันก็จะน่าจะเป็นแดงอยู่เหมือนเดิมนะครับ เอาผมใส่ไปสี่ร้อยเหมือนเดิมนะครับ เอ้ยไม่ใช่ครับ ขออภัยนะครับ ผมจะใส่ไปที่มังกรสองร้อยเหมือนเดิมนะครับผม อ่ามาช่วยกันลุ้นนะครับ เพราะว่าผมคาดคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นแดงไหลนะครับ แดงน่าจะไหลนะครับผม ความคาดว่าของผมนะครับ ไม่ให้ไม่ได้ให้ใครมาเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่า ตอนนี้ออกเสือนะครับผม ตอนนี้ออกเสือนะครับ อ่า ตอนนี้ผมจะไปที่น้ำเงินนะครับผม ผมจะใส่ไปที่สามร้อยเลยนะครับ น้ำเงิน เอ้ยไม่ใช่ครับ ขออภัยนะครับ ไปที่มังกรนะครับผม มังกรสามร้อยนะครับ อ่า มาช่วยกันลุ้นนะครับผม อ่า ถ้าได้ตอนนี้เลิกนะครับผม ผมจะเลิกแล้วนะครับ แต่ถ้าเสียก็ต้องดูนะครับผม แต่ผมเลิกนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูกันครับผม อ่า เราได้นะครับผม อ่า แบบที่ผมพูดไว้นะครับผม ผมได้แล้วผมจะเลิกนะครับ ผมได้แล้วผมจะเลิกนะครับผม อ่า เดี๋ยวขออีกไม้นึงหน่อยครับ เพื่อแทงให้ทุกคนดูนะครับผม เพื่อจะแทงให้ทุกคนดูนะครับ อ่า ตอนนี้ผมจะไปที่แดงนะครับ ร้อยหนึ่งนะครับ อ่า ผมจะไปที่แดงนะครับผม แต่ อ่า ใจผมก็ลังเลนะครับผม ใจผมก็ลังเลนะครับ อ่า มาดูกันครับผม ตาสุดท้ายครับ อ่า ผม อ่า ตามที่ใจผมลังเลเลยครับผม อ่า ครับ ขอฝากติดตามช่องด้วยนะครับผม แล้วก็ใครที่สนใจจะเล่นเว็บเดียวกับผมนะครับ มั่นคงแน่นอนครับ ไม่โกงครับ ฝากถอน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ วันนี้อานัทผมขอกราบทุกคนไปเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ